ความว่างหรือ ภาวะที่ว่างนี่ มันเป็นระดับธรรมะหรือธรรมะในระดับ สุดท้ายของพระพุทธศาสนา คือพูดได้ว่าเรื่องของพระพุทธศาสนานั้น ไปจบลงที่ความว่าง ได้แก่พระนิพพาน นั่นเป็นสภาพที่ว่างที่สุดว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ โดยประการทั้งปวง เมื่อถึงความว่างนี้ในลักษณะนี้แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรเหลืออยู่ สำหรับที่จะต้อง ประพฤติปฏิบัติหรือเป็นปัญหา อีกต่อไป เผอิญคำพูดมันก็มีข้าวเงื่อนในเราคิดอย่างนี้ คือคำว่าวาง ปล่อยวางคำว่าวางคือวิมุตติ วางแล้วมันก็ว่าง มันก็คือไม่ติดไม่จับไม่ยึดมั่นอะไร วางแล้วก็ว่าง ครั้นว่างแล้วมันก็เวิ้งว่างไปหมด โดยทางร่างกายทางวัตถุก็เวิ้งว่างจากมีสิ่งของใดๆแต่ในทางจิตใจ คือเวิ้งว่างไปเสียจากสิ่งที่จะปรุงจิต สิ่งที่จะเป็นปัจจัยปรุงจิตนั่นน่ะเวิ้งว่างไปหมดไม่มีเหลือ มันก็มีการปรุงจิตไม่ได้ที่จริงไอ้สามคำนี้ ควรจะใช้รวมกัน ในคราวเดียวกันว่าว่าง แล้วก็ว่าง แล้วก็ว่าง ลอง พยายามทำดู ทีนี้ก็จะได้พูดกันถึงเรื่องว่างนี่เลยให้ ละเอียดละออต่อไป ในชั้นแรก ก็จะดูถึง โดยพยัญชนะคือโดยตัวหนังสือหรือโดยคำพูด นี่เป็นหลักทั่วไปในพระคัมภีร์ จะรู้จักอะไรก็ดูสิ่งนั้นในลักษณะของคำพูดหรือตัวหนังสือที่ใช้พูดกันเสียก่อน โดยตัวพยัญชนะ เกี่ยวกับความว่างนี่ก็มีพยัญชนะ ที่รวมกันอ่านได้ความว่า สุญญะสุญญะ เป็นคุณบทแล้วซึ่งว่าง และสุญญตาคือความว่าง ถ้าจะเป็นการทับศัพท์โดยตรง ไม่แปล ก็เรียกว่าศูนย์ สุญญะศูนย์ สุญญตาความศูนย์ แต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องความศูนย์ในทางจิตทางวิญญาณ หรือทางปรมัตถธรรม มักจะรู้เรื่องศูนย์กันแต่เพียงทางร่างกาย แล้วก็ใช้คำนี้มีในความหมายที่ผิดก็เลย ให้โทษ แทนจะได้ประโยชน์ เช่นคำว่านิพพานัง ปรมังสุญญัง มักจะถือเอาความว่านิพพาน เป็นของศูนย์เปล่าอย่างยิ่ง สุญญะแปลว่าศูนย์เปล่า ถ้าแปลว่าศูนย์เปล่ามันก็หมดค่าหมดความหมายหมดอะไรโดยประการทั้งปวง เรา ระวัง คำพูด โดยพยัญชนะ แล้วก็โดยอรรถะคือโดยความหมาย ถือเอาให้ถูกต้อง ว่าในเรื่องของชาวบ้านนั่นถือกันอย่างไรในเรื่องของผู้รู้ธรรมะ ถือกันอย่างไรในพระคัมภีร์ถือกันอย่างไร แต่ในที่นี้ขอให้จำไว้ อย่างแม่นยำว่าคำว่าสุญญะคือสุญญตานี่ ให้แปลว่าว่าง ถ้าจะแปลทับศัพท์ว่าศูนย์ก็อย่า พูดว่าศูนย์เปล่าอย่าพูดว่าศูนย์เปล่า มันเป็นศูนย์อีกชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องศูนย์เปล่า เป็นเรื่องว่างจากสิ่งที่ไม่ควรจะมี มันว่างหมดจากสิ่งที่ ไม่ควรจะมีคือเป็นทุกข์ ว่างหมดจากสิ่งใดก็เรียกว่า ศูนย์จากสิ่งนั้น แล้วก็ไม่ได้มีความหมาย ไปในทาง ศูนย์สิ้นเสียหาย แล้วก็ไม่ได้มีความหมายไปในทางว่าเป็นศูนย์กลางจุดศูนย์กลางอย่างนี้ตัวหนังสือมันปนเปกันอยู่ คำว่าศูนย์กลางไม่ใช่สุญญตาไม่ใช่สุญญะในที่นี้ คำว่าศูนย์สิ้นเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรก็ไม่ใช่ความหมายอันนี้ ความหมายนี้มันมีสิ่งนั้นๆมีสิ่งนั้นๆที่เป็นประโยชน์ มีทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ที่ควรจะมี แต่แล้วก็เรียกว่าสุญญะ คือมันว่าง จากสาระหรือความหมายที่จะยึดถือว่าเป็นตัวตน เช่นเรามีเงินมากๆแต่ไม่มีความยึดถือ ว่าเงินของเรา เรียกว่า เรากระทำให้เงินนั้นศูนย์ คือว่าง ไม่ยึดถือไว้โดยความเป็นตัวตน แต่เงินนั้นยังคงมีอยู่เอาไปใช้ซื้อของก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามแบบ ของเงินในบ้านในเมืองในโลก เงินก็ยังคงเป็นเงินไปตามแบบ ของคนในโลก แต่ว่าเงินนั่นเป็นของศูนย์ ศูนย์คือว่าง ว่างสำหรับเรา จะพูดว่ามีเสมือนไม่มีก็ไม่ถูกนัก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังจะใช้เงินนั่นก็ได้ใช้เมื่อไรก็ได้ จะถือเสมือนไม่มีไม่มีจะใช้มันก็ไม่ถูก แต่มีอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นของเรา ดังนี้คือความหมายของคำว่าศูนย์หรือว่าง มันไม่ได้ศูนย์เปล่า มันยังคงมีอยู่ อยากที่ใช้ประโยชน์อะไรได้ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ยึดถือหมายมั่น สำคัญเอาว่าเป็น ของเรา